ลักษณะเราคนควรจะเปลี่ยนกัน
ดึงแรงด้วยค่ะนะดึงแรงด้วย นะปลาหมึกไม่อยู่ค่ะฝนตก วัดไม่ได้เลยค่ะ
กดแล้วกดแล้วกด
เอา
นี่ โอ้ลอกไหม ท่านผู้ชม
ลอกใหม่ค่ะ ตักไหมตักไหม
วิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่น
เฮ้ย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  เอา เร็ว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  ระวังลื่น
ขณะนี้ตี 5นะครับท่านผู้ชม ออกหมายกันแต่เช้าเลยครับ ลมฝนไม่รู้ว่าจะได้ลงคันหรือเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ channel ของคนรักธรรมชาติรักการท่องเที่ยว และชื่นชอบในการตกปลา หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว สวัสดีแต่เช้าเลยครับวันนี้ก็เกือบจะ6 โมงเช้าแล้วครับน้าปลาหมึกออกหมายมา ก็กล่าวว่าจะมาหมายดังครับ ก็จุดนู้นนะครับ จุดสามแยก ตรงนั้นนะครับ ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นคลอง ปากกระพังครับผมคลองปากกระพัง แล้วตรงไปฝั่งโน้นนะครับ ตรงไปฝั่งทางโน้นก็จะเป็นคลองพญาเพชร ส่วนที่เราจะลงเนี่ย คือ คลองบางเสาธง สามคลองครับผม ในจุดนี้นะครับหมายดัง หมายที่มีน้ามาทำคลิปกันครับผมตรงนั้นนะครับ ก็มาไม่ทันน้าเขาเหมือนกันเขาก็ เจอกันเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเป็น FC นะปลาหมึกเหมือนกันครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลงคันกันเลยครับหน้านี้ก็น่าจะกินอยู่ครับใต้ร่ม เรียกต้นอะไรนะปลาเล็กนะปลาหมึก
หางนกยูง
ใต้ต้นหางนกยูงครับผม มีร่องรอยของน้ามาลงคันอยู่นะครับถือว่าเป็นไม้ใหม่ของเรา ไปลุย ปลาลอยหัวแต่เช้าเลยครับ นะ วันนี้อากาศครึ้มนะครับลมก็แรงคอยรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างผลงานของเรานะ เห็นไหมครับปลาลอยหัวมาเข้ามาหน้าหมายเราแล้ว ไม่รู้ไปโดนอะไรมาปลาอะไรนะ ดูไม่ชัดครับยังมืดอยู่ ผู้ชมครับตอนนี้ก็ จะ7 โมงแล้วครับผม ผ่านมา ก็เราลงคันเสร็จก็น่าจะประมาณสัก30 นาทีได้แล้ว ปลาขึ้นเล่นน้ำฝนครับโอ้สวาย ก็ รอดูฝนอีกทีครับว่า จะเป็นยังไงแต่ก็มีอาการดึงอยู่ครับ2 คันแต่ว่าเราไม่อยู่ หลอกกระเปียกมอดแล้ว <laughs> อ๋อ เนี่ยครับผมตกปลาหน้าฝนต้องทำใจ อ่ะรอลุ้นปลานิลใหญ่กันจะกินไหม
ดึงแรงด้วยค่ะนะดึงแรงด้วย นะปลาหมึกไม่อยู่ค่ะฝนตก วัดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> สวายน้อยค่ะนะ ฝนตก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ 8 นาฬิกาตรงครับเราเปลี่ยนเหยื่อเป็นชุดที่2ฝนก็ เริ่มจะ ลงเม็ดน้อยลงแล้ว แต่ยังครึ้มอ้อมนะครับน่าจะเป็นที่หย่อมกดอากาศครับผม ช่วงนี้ หย่อมกดอากาศ ลงน่าจะฝนทั้งวัน แล้วก็ได้มา1แต้มปลาบึก1ตัว ฝีมือของน้าปลาเล็ก ดีครับตามลุ้นตามเชียร์อีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับเพื่อ จะมีแต้มสวยๆให้ได้ชมครับผม4 คันพอครับวันนี้ กดแล้วกดแล้วกด
เอาไหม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 ดึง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  ดึงดึง อยู่ไหม
นี่ โอ้ลอกไหม ท่านผู้ชม
ตักใหม่ครับนะ
ปลาเล็กปลาเล็ก
ตักไหมตักไหม
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่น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 
เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งนะปลาเล็กวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยว
โอ้โหสวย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 อยู่ครับ นี่นี่นี่มาใกล้ๆแล้วนี่ปั๊บ เห็นไหม โอ้นั่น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  ปึ๊บ เอ้ย
อุ้ยนวลจันทร์
โอ้เราไม่เห็นตั้งนานแล้วครับนวลจันทร์ครับผมท่านผู้ชม โอ้นี่
เผยโฉมแล้ว
นี่ เผยโฉมแล้ว โอ้ นวลจันทร์สวยๆครับผม นี่ สวยงามไหมครับ
สวย
สุดยอดไปท่านผู้ชมครับ ฝนก็มืดมาอีกแล้วแต่ว่า หลังจากที่เราได้นวลจันทร์ ปลาค่อนข้างที่จะกินห่าง ก็เลยเพิ่มโอกาสให้การ ได้ปลาเพิ่มขึ้นเพิ่มไปอีก1คันครับเป็น5คัน แล้วก็เพื่ออรรถรสในการรับชมครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับก็อยู่กันเทค เหยื่อหมดถังนี่ก็พอครับ เหยื่อที่เหลือจากเมื่อวาน นะด้านข้างก็ ยังสู้ต่อ นะตามลุ้นตามเชียร์กันครับอีกสัก2 ชั่วโมงแล้วกัน นะปลาเล็กนะปลาเล็กกด2คันเลยพุ่น โอ้โอ้โอ้ เอาดิคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน
โอ้เอาดีแต่ว่า
โอ้โอ้ โอ้โทรหากินมัน โทรหาทีมงานหากินมันปลาเอาเลยครับพุ่น มาแล้วมาแล้วโอ้ใส่ถุงมาพร้อม ตัวบักย้อยหนึ่ง ใส่ถุงมาพร้อมอีกระวังมันจะขาดระวังมันจะขาดโอ้ใส่ถุงให้พร้อมเด้อเด้อเด้อใส่ถุงให้พร้อมเลยเด้อมันจะขาดเอาไปก่อน ใส่ถุงมาพร้อมครับ โอ้ผมเลยว่ามันใหญ่คักใหญ่แน่ แต่ว่าเล็กระวังตกน้ำเด้อ นั่น ท่านผู้ชมครับ เขาใส่ถุงมาด้วยระวังเบ็ดเกาะนะ นู่น นะปลาเล็กลงไปเอาแล้ว <laughs> ปลาไข่แหใส่ซ้ำ2 นิ้วนี่แหละโอ้แต่ขั้นนั้นนะปลาเล็กนะปลาเล็กกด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 เดี๋ยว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 กดกด กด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 โอ้ล้ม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 นะปลาเล็กนะปลาเล็กกดแห้งกดแห้ง ตึบนี่โอ้ โอ้โอ้ยังมั่นเลยที่นี่
ติดอะไร
ติดอีกแล้วโอ้ติดหลายแท้ ค่อยๆงัดค่อยๆงัด มาแล้วมาแล้ว มาบ่ โอ้ไม่แล้วครับคุณใส่ถุงไม่แล้วนะใจ นายจะใส่ถุงไม่อีกอ่ะ
ไปถุงมาพร้อมเอาเรือมาส่งพร้อม
เออเอาเรือมาส่งพร้อมอีกโอ้ พุ่นเบิ่งทานะปลาเล็กเพิ่นงัดอ่ะ พุ่น ปลายังน่ะ ดึงบ่แห้งอยู่เด้
ใส่ถุงมาด้วยแน่เลยหนูว่า
โอ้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 
ตรงนี้พี่น้อง
อยู่วะ
มันติด
อ๋อโอ้
มันติด
เดี๋ยว ได้เอาเอง อุ้ยปลายังอยู่ปลายังอยู่ละ ปลายังอยู่
ปลาอะไรเนาะบัดนี้ ไหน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 
โอ้โหยังงั้นยังงั้น
โอ
โอ้ยปลาดุดจ้อยว่าหันนี้ยังอยู่อยู่
้
ปลากระสอบครับ
ปลากระสอบ
รอบนี้ โอ้ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว นั่นนั่นนั่นยังอยู่นะปลาเล็กยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ซับซับ อึ๊บนี่ นะปลาเล็กจับนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ มาอีกแล้วปลานิลน้อย
ปลาลูกเกิด
บ่อยู่ อยู่ไหม ลงไปอีก ได้แล้วสิ่งที่น้าปลาเล็กถามหา
นี่ไงตะเพียน
ตะเพียนน้อย ไปลงไป อู้น่ะ อู้น่ะ โอ้ยอย่างเร็วนะปลาเล็กอ่ะ ขอให้คันกระดิกแค่นั้นแหละนะปลาเล็กอย่างเร็วปลาอะไร
ตะเพียน
โอ้ คันกระดิกนะปลาเล็ก วิ่งทันทีครับผม
กระโดดใส่เลย
<laughs> สุดยอดสวยงาม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็9 โมงกับอีก30 นาที ก็ สวะมาเยอะมากครับสวะลอยมาจากทางฝั่งของคลองพญาเพชรนะครับเขาก็ตีโค้งมาหาเรา แล้วก็สวะใต้น้ำก็ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างนะครับเยอะครับทั้งถุงพลาสติกทั้งกระสอบทั้งเสื้อผ้า ตอนนี้เบ็ดเราขาดไป2แล้วครับ นะป้าหมึกก็เลยว่าจะย้ายหมายครับเดี๋ยวสรุปแต้มให้ชม นู่นนะ พอได้อยู่นะครับพอได้กับข้าวอยู่นี่ นวลจันทร์ตัวหนึ่งแล้วก็สวายหนึ่ง นวลจันทร์หนึ่งสวายหนึ่งตะเพียน สาม แล้วก็ปลานิลน้อยหนึ่งโอ้ได้หลายแต้มเลยครับ ก็ผ่านมาแค่2 ชั่วโมงนิดๆเมื่อเช้าก็ฝนตกด้วยอุปสรรควันนี้ก็สุดยอดครับนี่ได้อรรถรสของการตกปลาครับผม ธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนครับ ฝนก็เริ่มครึ้มมาอีกแล้ว เดี๋ยวปลาที่ได้วันนี้นะปลาหมึกก็จะเอาไปให้น้ารถคันสีดำนะครับรุ่นเดียวกันเลย น้าเข้ามาจากลาดพร้าวนะครับผม น้ามาจากลาดพร้าวเลย เมื่อเช้าได้สอบถามนะก็เป็น FC นะปลาหมึกเหมือนกันครับบอกเป็นน้าปลาหมึกจำได้เลย โอเคครับผมปลาไปให้เขาก่อน ท่านผู้ชมครับพอดีขับรถผ่านมา เจอน้อง น้องกำลังจะข้ามถนนครับ เรากลัวรถจะเหยียบน้องเมื่อกี้รถตามก้นมาตั้งหลายคัน นี่ครับ นี่นะครับช่วยให้น้องข้ามถนนมาแล้วครับ นู่นนะสระนะลงสระน้อยไปนะ เจ้าจะข้ามมาฝั่งนี้ใช่ไหม ข้าก็เลยช่วยเจ้าให้ข้ามไปฝั่งนี้แหละ ไป เจริญเติบโตอายุมั่นขวัญยืนมันหมาน
เอา เร็ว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  ระวังลื่น มายัง
มาแล้ว ท่านผู้ชมครับ หมายนี้เป็นหมายที่สองนะครับผม หมายแรกเรา นี่ หลังจากที่ หมายแรก ลมค่อนข้างจะแรงเข้าใหม่ ครับผมหลังจากที่หมายแรก เราเจอสว่างเจออะไรเราย้ายมาตรงนี้คือหมายที่สองก็คือ คลอง ชวด งูเห่าครับ หมาย เคยดังมาก่อน มาเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อครับ เริ่มหมานแล้วแรงครับท่านผู้ชม มาครับผมแต้มที่สอง ปลาไก่แหน มาแล้วครับผม
อุ้ย
ปลาไข่แยง
ปลาขยงก็มา
มันมา
ยอด
ครับผมท่านผู้ชม ก็ลงคันเสร็จแล้วครับ อีก45 นาที ลมค่อนข้าง ลมแรงมากมากครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันครับพอเหยื่อหมดก็น่าจะได้กลับ เดี๋ยวจะมียี่สกใหญ่มาช่วยเหยื่อบ้าง มาตามลุ้นตามเชียร์ครับผมเหยื่อสูตรยี่สกเล็กมาพาเที่ยวครับ คันนั้น ต้องพี่เอง ระวังหลวง อยู่แล้ว ครับน้ำเล็กสับนะครับผม น้ำเล็กสับหมด เรากำลังจะกินข้าวกันนะครับท่านผู้ชม ปลาก็กินคนก็กินปลานิลเหรอ นี่ตะเพียนไซส์สวยมากครับผม หมายนี้ โอเค เอาไว้นั่นแหละก่อน ครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาตกปลาหมายธรรมชาติมาสู้กับธรรมชาติโดนธรรมชาติสู้กลับครับผม ลมฝนเจอทุกรูปแบบเลยครับวันนี้ทั้งอุปสรรคใต้น้ำทั้งน้ำแรงทั้งเรือ ก็ได้ส่วนอรรถรสไปอีกอย่างครับผมของการตกปลาในวันหยุดของหนุ่มสาวโรงงานอย่างเรา <laughs> ว่านะครับผมกับหมายธรรมชาติเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับผม แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้มาสู่จิตใจของธรรมชาติ ได้มา ระบาย ได้มาทำสมาธิมาได้อะไรหลายอย่างครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับน้าปลาหมึกก็มีธุระจะไปต่อ ก็เลย จะขออนุญาตเก็บคันแล้วครับผม ก็ ขอบคุณนะครับน้าปลาหมึกปักไว้ให้ที่คอมเมนต์ แรกนะครับ ทั้งพิกัดหมายแรกแล้วก็หมายที่2จุดนี้นะครับน้าปลาหมึกปักให้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาสรุปแต้มกันครับผม หมายนี้เราได้4แต้มครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปลานะปลาหมึกจะเอาไปให้น้า ตรงนู้นนะครับ4แต้มอย่างน้อยเราก็ได้กับข้าวแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าปลาหมึกและน้าปลาเล็ก หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มา นี่
ตบท้าย
ใช่ครับ ใช่นะครับเนื่องจากว่า ลมแรงครับผมเราเลยไม่รู้ว่าปลากินเบ็ดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อาการอย่างนี้ดูยากครับ แต้มที่6แต้มที่7ไปแล้ว <laughs> นี่